โอ้โห วันแห่งความวุ่นวาย พี่ฝน เอาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางเนี่ย
อ๋อ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Daycare Story
ต้องวิ่งมาดูแมป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว story story โอเค
เอาล่ะวันนี้ วันนี้เราจะต้องถูกเลี้ยงใช่ไหมพี่เอก
ใช่ เราจะต้องไปสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เอ้ยใช่ไหมไม่ใช่
เฮ้ยใช่หรอ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะต้องไปสถานรับเลี้ยงเด็ก แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องหารถขึ้นก่อนนะ
ไปไปขึ้นรถบัสตรงนี้กันดีกว่า
คันไหนอ่ะ มีหลายคันเหมือนกันนะพี่เอก
อันนี้คือบัส A บัส B อันนี้คือบัสอะไรอ่ะ
พี่เอก พี่เอกอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้พี่เอกอ้าว
พี่เอกจอดหาพี่เอกไม่เจอ
อยู่นี่ไง
จอดหาจอดหาพี่เอกไม่เจอ พี่เอกลุงมา
ไหนลุง
ลุงหายไปไหนอีกแล้ว
ไม่รู้พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เราควรขึ้นรถคันนี้กันใช่ไหม
คันไหนอ่ะ
นี่ไงคันเนี้ย
คันนี้นะเอาขึ้นเลยนะบึ๊บนะ
อ่าไปกันดีกว่า
บึ๊บโอเค
ปั๊บ มาแล้ว ได้นั่งแล้ว
ได้นั่งไหมอ่ะ
เอ้ย มันไปเลยเหรอ
เออมันออกรถเลยอ่ะ เร็วมาก
เพื่อนขึ้นทันกันไหมเนี่ย
รถเต็มอ่ะ
เฮ้ย เราอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วพี่เอก โอ้โห นี่เราอยู่กันสนามหญ้าหน้าบ้านไกลเนี่ย
ไม่รู้แต่เพียงว่ามันมืดไปนะ
แล้วแถมมาตอนกลางคืนอีกต่างหาก พี่เอก เราน่าจะปลอดภัยกันดีนะ เพราะว่าพี่ฝนเจอใครบางคนน่ะ ที่ไม่น่าเจอในวันนี้
ไหนอะ อ๋อ โอ้โห ลุง ลุงครับ โอเค ไม่ตายแล้วแหละ
รับรองพวกเราปลอดภัยแน่นอน
สุดยอดอะนะ โอเค เรา
เอาล่ะทุกคน เราต้องเข้าไปสถานรับเลี้ยงเด็กกันได้แล้วล่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของเราอ่ะฝากเอาไว้ให้พี่คนนี้เขารับเลี้ยงอ่ะ
อุ้ย เขาเรียกเราแล้วอ่ะ เขาชื่อคน คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เจ๊ลิลลี่
ฉันชื่อว่าลินลี่ ยินดีต้อนรับเด็กน้อยทุกคนนะคะ เด็กน้อยทุกคนจะมาอยู่ที่บ้านฉันเป็นเวลาสองวันจ้า เข้ามาเข้ามาเร็ว
สองวันเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้โห แสดงว่าพ่อแม่เราจะต้องไปปิกนิกนอกนอกเมืองอ่ะ หรือไม่ก็ไปต่างประเทศอ่ะ
หมดเลยเหรอ
เออ มาฝากเราไว้ที่นี่ดูดิ เราเพื่อนเราก็อยู่กันเต็มเลย
อ่าไปไป เอ่อ พี่เอกมีความรู้สึกว่าพี่เอกมันทำไมบ้านมันมืดๆชอบกล
โอ้ ดูสิ ว้าว บ้านหลังนี้พี่ฝนชอบมาก ดูดิพี่เอกมาดูบันไดโอ้โหบันไดสายลุง
พี่เอกพี่เอกมองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่อ่ะ
โอ้สุดยอด ดูดิ
อ๋อ พี่เอกรู้แล้ว พี่เอกลืมเอาแว่นออก <laughs> มันเลยมืดๆอยู่ไหนกันเนี่ย
บันไดสายลุงอ่ะเล่นได้ทั้งวันเลยอ่ะดูดิ
โหมีห้องของเล่นด้วยอ่ะ
โห ใช่ตรงนี้มีโต๊ะกินข้าวดูดิโอ้โหกว้างจัดเลยอ่ะนั่งตรงไหนก็ได้ท่าทางจะสบายน่าดู
เออ มีเด็กหัวสีม่วงๆคนหนึ่งมายืนร้องอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ห้องของเล่นอยู่ห้องของเล่น
อยู่ห้องของเล่นเหรอเอ้าเป็นอะไรอ่ะ
ใช่แล้ว ไม่รู้ฟันผุป่ะไม่รู้
โอ้น้องคนนี้เขาร้องใหญ่เลยอ่ะแม่โอ้ยโอ้ยพี่จ๋าหนูหิวนมจังเลยโอ้ยโอ้ย
อืมของเล่นเต็มเลยอ่ะหยิบได้ไหมเนี่ย
โอ้พี่เอกเขาหิวนมอ่ะทำไงดีอ่ะแล้วเราจะไปชงนมให้เขาได้ไหมเนี่ย
ชงได้เหรอเอ้ยพี่เอกหมุนในนี่ได้ด้วยอ่ะ
อุ้ยมีของเล่นเต็มเลยอ่ะเออมีของเล่นเพียบเลยมี spinner มีตัวต่อว้าวสถานที่แห่งนี้ดีจริงๆ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อเขาบอกว่าเราคงจะหิวกันแล้วเขาจะหาอะไรให้เรากินเหรอ
เด็กๆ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 อะไรเหรอคะเด็กๆหิวกันหรือยังจ๊ะหิวแล้วค่ะเฮ้ยพี่เอก เราจะกินอะไรดีอ่ะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าพี่เอกยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อืม แฮมเบอร์เกอร์เหรอพี่ฝนเอาอะไรดีอ่ะเออพี่ฝนเอาแซนด์วิชดีกว่า <laughs> เห็นมีอะไรไม่รู้ม่วงๆเหลืองๆเขียวๆ <laughs> ไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยนั่งรอดูทีวีอยู่เนี่ย
รอดูทีวีเหรอเอาแล้วแซนด์วิชพี่ฝนไปไหนอะเนี่ย เฮ้ยเราต้องไปนั่งกินที่ห้องกินอาหารเปล่า
เอ้าทำไมเขาโหวตพิซซ่ากันอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะทำไมเพื่อนๆโหวตกินพิซซ่ากันอ่ะพี่ฝนอยากกินแซนด์วิชอ่ะ
เอ้า พิซซ่าก็พิซซ่ากินกินไปก่อนนะ
กินพิซซ่าเหรอแล้วอยู่ไหนอะพิซซ่า
เอาที่ไหนอะพิซซ่าตรงนี้ป่ะ
ต้องไปอยู่ที่ห้องอาหารแน่ๆเลยอะ
ใช่ไหมที่ห้องอาหารใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่ฝนนั่งรอดีกว่า ปึ๊บ เอาละพี่ฝนนั่งคอยละ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่มานั่งคอยที่โรงอาหารดีกว่า
อ้าวโต๊ะพี่เอกเต็มงั้นพี่เอกนั่งโต๊ะข้างๆแล้วกัน
โต๊ะข้างๆเหรอโอเคเดี๋ยวพี่ฝนนั่งโต๊ะกับสาวๆนี่แหละ
นี่ นั่งกับลุงปลอดภัย
<laughs> มายังอ่ะพิซซ่ามายัง
ฮะ
พิซซ่ายังไม่มาอีกเหรอ
อ๋อต้องสั่งก่อนนะสินี่เราต้องมานั่งรอตรงนี้เหรอ
หิวแล้วเนี่ย ใช่ต้องมานั่งรอไงไม่งั้นเราจะไม่ได้กินไงมันเป็นมารยาท
อืม
หิวแย่แล้วค่ะหิวแย่แล้วค่ะคุณลิลลี่หิวแล้วแล้วค่ะ มายังอ่ะ
เอา <laughs> เอานี่พี่เอกต้องตอบเหรอเย่
<laughs>
มาแล้วนั่นไงมีคนมาแล้ว
ไหนอ่ะ
มีคนมาแล้วนี่ไงตรงนี้ไงนี่ไง
พิซซ่ามาส่งแล้วเหรอ
นี่ไงได้คนละหนึ่งชิ้นแล้ว
เอ๊ พิซซ่ามาส่งแล้วดีจังเล
เราได้พิซซ่าแล้วโอ้โห
ย โหพี่อยากดูพิซซ่าของพี่ฝนดีชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อือหื ออือหือ
โอ้
หน้าเดียวกันทุกคนเลยพิซซ่า
งำงำ แฮมชีสไงแฮมชีสอร่อย
เอ้าหายไปแล้วอ่ะพี่เอกกินหมดแล้วอ่ะ
อร่อยมาก ใช่พี่ฝนก็กินหมดแล้วอร่อยมากๆเลยโอ้ลืมเอาให้ช็อตกินน่ะ พี่ฝนน่ะลืมจอร์จทุกทีเลยอ่ะไม่ยอมแบ่งจอร์จให้กินมั่งเลยอ่ะ
เอ้าจอร์จไม่ได้กินหญ้าเหรอจอร์จ
โอ้ ไม่ใช่ เอ้ยเอาหน่าเดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ก็แล้วกัน เอ๊ะเขาบอกว่าอะไรนะพี่เอกโอ้ได้เวลานอนแล้วเหรอ
ไปนอนเหรอนอนตรงไหนอะ
โอ้ เด็กๆได้เวลานอนแล้วจ้าพี่เอก
อันนี้สไลเดอร์
พี่ฝนคิดว่าเราต้องไปสำรวจห้องนอนด้านบนแล้วนะ
อ่าไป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 
ไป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 เร็ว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 เข้า
ตึ๊ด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 โอ
ลุงบอกว่าให้ไปนอนได้แล้วอ่ะ
้ เหรอเฮ้ยตรงนี้มีหน้าต่างอยู่ด้วย
มีหน้าต่างใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนสีฟ้า
ห้องนอนสีฟ้าโอ้น่านอนนี่เตียงนอนสีชมพูเฮ้ยพี่ฝนนอนข้างบนดีกว่าเอาเต็ม
นี่ อ๋อ
พี่ฝนนอนข้างบนนี่
อ้าวพี่เอกนอนข้างล่างไปแล้วอะ
<laughs> พี่ฝนนอนข้างบนเตียงนอนสีชมพู
อ่านอนก็นอนพี่เอกรู้สึกว่าจะนอนแบบ
ทำไมมันแบน
อันนี้เขาเรียกว่าที่นอนดูดวิญญาณ นอนปุ๊บหลับไม่ตื่นทันที
ทำไมมันแบนลงไปเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห
ที่นอนแบนดูดิ
เฮ้ยมีคนปีกทะลุลงมาด้วยใครอ่ะ ใครนอนอยู่ข้างบนพี่เอก
พี่เอกไปนอนตรงไหนอะ
มีออร่าติดมาด้วย
โอ้ยเสียงอะไร
เขาปิดไฟ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เขาปิดไฟดังขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
อะไรอะเมื่อกี้เหมือนกับว่ามันเหมือนมีเสียงอะไรถล่มอ่ะพี่เอก
พี่เอกว่าน่าจะไฟตัดมากกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกวิ่งไปดูก่อนนะ
ต้องไปดูใช่ไหม น่ากลัวจังเลยอะ
เจ๊ลิลลี่ไปไหนแล้ว
เขาไปไหนแล้ววะ
มือตื้อๆเลยอ่ะ
เฮ้ยไฟดับอ่ะทุกคนอยู่ตรงไหนเอ้ยอะไรอะ
เอ้ยข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
โอ้ my god อ้าย
ขนาดนั้นเลย
นั่นเสียงอะไรอะพี่เอก
เออ
มีใครร้องกรีดอะ
ข้างนอกมีควายธนูอยู่ตัวหนึ่งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 มันวิ่งเข้ามาหาพี่เอก
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะอ้า
เอ้ย
โอ้โอ้พี่เอกขึ้นมาข้างบนแล้ว
ขึ้นดีอยู่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นั่นไงเจอแล้ว
เพื่อนอยู่ไหน
โอ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันน่ะ
มาอีกแล้วใครโดนเนี่ย
ตกใจ เออ
แล้วทำไมขึ้นมาอยู่ข้างบนกันหมดเลย
เออหนีอะหนี
ไฟก็ติดติดดับดับด้วยโอ้โห
เฮ้ยพี่เอก พี่เอกอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างๆนี่ไง
อู้แล้วลุงไปไหนอะลุงอู้ลุงอยู่ฟากนู้น
ลุงอยู่อีกฝั่ง มีอะไรลอยมาแล้วนี่ไงตัวอะไรลอยมาเนี่ย
อ้า เอออะไรอะ
ไม่รู้เป็นหมอกหมอกแดงๆอ่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
พี่เอกว่ามายืนข้างลุงดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งอยู่ข้างล่างมันวิ่งไล่จับใครก็ไม่รู้นี่ไงอยู่ข้างล่างพี่ฝนนี่ไง
ไหน อยู่ไหนเอาอยู่ข้างล่างพี่ฝนเหรอโอ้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 ยน่ากลัว
เออ มันวาร์ปขึ้นข้างบนแล้วด้วยโอ้โหโดนแล้ว
อ้า เฮ้ย
เวลามามันจะมีลูกไฟขึ้นมาก่อนน่ะ
โอ้ยพี่ฝนเลือดร้อนแล้วอ่ะพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อยู่ข้างล่างนี่ไง
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ต้องกระโดดหลบก่อน อยู่ดีก็โผล่มา
มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฝนจอร์ดกลัวมากเลยอ่ะพี่ฝนกระโดดหลบดีๆนะโอเคจอร์ดเดี๋ยวพี่ฝนจะคอยหลบนะ อุ้ย หุยมันไปแล้วทุกคน
โอ้คุณลิลลี่เขาไปเปิดไอ้นี่แล้วว่าเปิดไฟขึ้นมาแล้ว
มันไปแล้ว เราเราลงไปดูคุณลิลลี่กันดีกว่า
เราบอกว่ามันมี monster นะครับ แล้วก็มีคนนึงอยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยเขาไม่ขึ้นไปคนนี้เขากลัวเนี่ย Korean Player เอ บี ซี อ้าวเป็นผู้เล่นเกาหลี
โอ้
หลุดมาหนึ่งคน
ทำไงดีอะเมื่อกี้มี monster มาน่าตกใจมากเลย
โอ้โห
โอ้แม่จ๋าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เขาไล่ขึ้นไปนอนอ่ะ
มันนอนอะไรล่ะตอนนี้มันช่างน่ากลัวขนาดนี้จะให้เราเข้าไปนอนอีกเหรอ
มันห้องเดียวกันใช่ไหม
ไอ้ห้องนอนนั้นน่ะห้องนอนนั้นน่ะที่เราเข้าไปเมื่อกี้อะพี่เอก เอ้าแล้วทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว
พี่พี่เอกนอนข้างบนแล้วกัน
ไม่นอนแล้วเหรอ
อันตราย
อุ้ยอยู่ฟากนี้ดีกว่า
โหยังมีคนกล้านอนข้างล่างด้วยอ่ะ
เราไม่กล้านอนข้างล่างแล้ว เฮ้ย
นี่แบบเหมือนรู้เลยนะนี่เราใส่เป็นเป็นแกงชุดนอนกันมาเลย
เรานอนข้างบนแล้วอะ โอ้น่ากลัวจัด
โอเคหวังว่ามันจะเป็นแค่ความฝัน
มันไม่ฝันนะสิเมื่อกี้มีเพื่อนหายไปอ่ะดูสิเตียงมันว่างเห็นไหม ตอนแรกอ่ะเตียงมันเต็มทุกเตียงเลยนะ และแล้วทุกคนก็หลับไป
โอ้โหดูตากระแทกปักปักปัก เฮ้ยมือตื้อๆเลยอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาเปียกอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยไฟกระพริบอีกแล้ว
เฮ้ย เห็นแต่ชื่อเพื่อนอะเป็นหลอดๆอะ
เอ้ ย พี่เอกเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ใครกรีด เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหนี่สะดุ้งกันทั้งห้องอะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย พี่เอก
เออพี่เอก
มันคือตัวอะไรกันแน่
ไม่รู้แต่ว่าพี่เอกเห็นนะตัวแดงๆเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ใช่พวกเราก็เห็นเหมือนกันตกลงว่ามันเป็นผีบ้านผีเรือนใช่ไหม
ไม่น่าใช่อ่ะพี่เอกมาแอบส่องตรงบันไดกันแล้วเนี่ย
บันไดไหนอะข้างนอกเหรอ
นี่ไงนี่เออกลุ่มเด็กผู้ชายออกมากันแล้วนี่
เฮ้ย
อยากรู้อยากเห็น
เราต้องลงไปดูข้างล่างใช่ไหม เอ้า
โหมันมืดอ่ะมันมีไฟแค่ตรงเนี้ย
แล้วคุณลิลลี่ไปไหนแล้วอะพี่เอก
เขานอนอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณลิลลี่อะเฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอ้าเรามานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาเมื่อกี้ฝันเหรอ
เอ้าตกลงเป็นความฝันเหรอ
เอาตกลงความฝันเหรอเนี่ย
เฮ้ยถ้าเรา ถ้าเราฝันไปเอ้างั้นตอนนี้
กูดมอร์นิ่งแล้วว่า
คืออะไรกันเนี่ยเช้าแล้ว
อ้าว เช้าแล้วเหรอ
เฮ้ยลงไปข้างล่างดีกว่า
เขาบอกให้ลงมาข้างล่างพี่ฝนพี่เอกลงมาแล้ว
อาหารเช้าเหรอ
แล้วเอาแล้วลงไปตรงไหนอะลงไปที่ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
พี่เอกเขาให้เราไปรับประทานอาหารเช้า อาหารเช้ากำลังมานี่ไงคุณลิลลี่เขากำลังหาอาหารเช้าให้เรากินเดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปอยู่ในครัวดีกว่าเอาเข้าไม่ได้เข้าฝั่งไหนไง
เขาไม่ได้อ่ะครัวโดนปิดอ่ะ
ครัวฝั่งนี้ได้ไหมมีประตูทางนี้เข้าได้เปล่าเฮ้ยเข้าไม่ได้เลยอะ
เอาล็อกไว้ทำไมอ่ะ
ล็อกประตูไว้เฉยเลยอะแถมมีบาเรีย
เขาห้ามเด็กๆห้ามเด็กๆเข้าแน่เลยอ่ะ
บังเอาไว้อีก เนี่ยมีบาเรียบังเอาไว้อะไม่ให้เราเข้าอะ
เรียกว่าเป็นกระจกใสมากเฉยๆเปล่า
<laughs> แล้วตกลง
เขาบอกให้ไปรอก่อนเดี๋ยวให้กินข้าวเนี่ย
ตกลงวันนี้เราจะได้กินอะไรเนี่ยเช้าเนี้ยพี่ฝนอยากกินข้าวต้มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หิวอ่ะหิวหิวหิว เอ้า
อ้าว
ได้กินแพนเค้กพี่เอก
โอ้แพนเค้กก็แพนเค้กอ่ะ
ได้กินแพนเค้กกินแพนเค้กก็ได้
แพนเค้กกินไปก่อนนะ
งำเอาจอร์จจอร์จกินเข้าไปแล้ว
เอาให้
งำงำ
เอาป้อนลุงหน่อยลุง
งำ
ลุงครับลุงลุงเต้นเฉยเลย
หมดละ
โอเคหมดแล้ว
กินหมดละ อยากกินนมสักกล่องอะมีไหมอะ ไม่มีนมให้เรากินหรอจริงๆแล้วกินแพนเค้กนี่ต้องกินกับนมนะถึงจะอร่อย
อืม
อ่ะแล้วลุงขึ้นไปเต้น <laughs> พี่ฝนคิดว่าเราจะไปเล่นแล้วล่ะ พี่ฝนจะไปเล่นห้องเห้องเด็กเล่นแล้วนะ นี่มีสปินเนอร์บุ๊บบุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีน้องแมว นี่น้องแมวน่ารัก
มีระนาดให้ด้วยนี่ระนาดพี่ฝนอ้าวพี่กำลังจะกดระนาดอ่ะ
น้องแมวน่ารักมากเลย
อ้าวเขาบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าเวลาอะไร
เวลาเล่นไง
เราเพิ่งจะกินไปเมื่อกี้เวลาอะไร
เวลาเล่นไง
น้ำชายังบอกเลยว่าเวลาเล่นไง
เย้
ไอ้แมวตัวนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนเล่นสไลเดอร์ เย
พี่ฝนนี่กล่องอะไรไม่รู้อ่ะมาดูดิ
้ กล่องอะไรอ่ะ
หมุนแล้ว
กล่องอะไรอ่ะ
หมุนตึ้งตึงตึงตึง
กล่องอะไรอ่ะอ้าย
<laughs>
ตกใจหมดเลย
อ้าวเขาเข้ามาตอนไหนอ่ะ
อ้าวครูลิลลี่มาคอยดูเราไงกลัวเด็กๆเขาจะเป็นอันตรายไง
เฮ้ยมีมีคนออกมาข้างนอกด้วยโอ้ยพี่ฝนข้างนอกมีที่เล่นกว้างด้วยแหละ
เด็กๆเล่นกันดีๆนะจ๊ะ จริงเหรอ
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอู้มีกองทรายอู้พี่ฝนชอบกองทราย
พี่เอกเจอหิ่งห้อย
<laughs> ไหน
เนี่ยแต่ออกไปไม่ได้อ่ะ
เอามีหิ่งห้อยด้วยเหรอเออน่าเล่นจังเลยอุ้ยมีสนามตรงนี้ด้วยอ่ะมีสไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์ดีกว่า
หิ่งห้อย ปีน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 ปืด
ปึ๊ดปึ๊ดเอ้า
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้สไลด์ลงไปแล้ว
โอ้หมดเวลาเล่นแล้วอ่ะทุกคนดูดิหมดเวลาเล่นแล้วอ่ะ
ว้า เวลามันเร็วเหลือเกิน
ใช่เวลาเร็วมากๆเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะมีลูกโลกให้กดจิ้มเล่นด้วยอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนหาห้องน้ำไม่เจออ่ะพี่ฝนอยากไปห้องน้ำอ่ะ
รู้สึกเหมือนกับว่าจะไม่มีนะห้องน้ำเนี่ย
พี่ฝนอยากเข้าห้องน้ำอ่ะมีตรงไหนให้เข้าได้มั่งอ่ะตั้งแต่เข้ามาในบ้านนี้ยังไม่เห็นห้องน้ำเลย
เดี๋ยว
ไปดูชั้นสองดีกว่าเผื่อมีห้องน้ำให้เราเข้า
ไม่มีอ่ะมีห้องนอนเลย
ไม่มีห้องน้ำหรอ
เออเป็นบ้านที่สร้างมาแปลกๆหรือตรงนี้คือห้องน้ำหรือเปล่า
เอ้ยไม่มีห้องน้ำหรอ
เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้ไม่ใช่ห้องน้ำ
ทำไงดีอ่ะ
เออ
ไม่มีห้องน้ำอ่ะ
มีคนตกใจด้วยพี่เอกก็ว่าก็น่าตกใจอยู่เพราะไฟกระพริบอีกแล้ว
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
โหแล้วหน้าบ้านเราอยู่ในเมืองเปล่า
มันเกิดเหตุการณ์อะไรอีกแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะบ้านเราอยู่ทางนู้นใช่ไหมที่อยู่ในเมืองอ่ะ
ใช่บ้านเราอยู่ในเมืองตรงนี้เป็นโซนนอกเมืองแม่เราพามาส่งที่นี่เพราะว่าพ่อกับแม่จะไปปิกนิกข้างนอกไง
อืมแล้วเขาให้ทำอะไรกันหนอ
แล้วโทรศัพท์หาพ่อหาแม่ก็ไม่ได้ด้วยดิไม่ได้เอามือถือมา
โอ้มือถือก็ไม่มีนะ
ทำไงดีอ่ะพี่ฝนสำรวจบ้านเราไม่เจออะไรเลยมาอีกแล้ว
มาแล้ว
ว้าวมีเขามาเลย โอ้ยอุ้ยเขาเข้าไปในกองไฟอ่ะไปจุดตัวเองให้ไฟไหม้บ้านเหรอ
จะดีเหรอ
เฮ้ยพี่เอก เราต้องลงไปดูแล้วล่ะ
เอา
เร็วไปช่วย
เรา
monster เฮ้ย
ไปช่วย monster อะไรต้องไปช่วยตัวเองสิ
ไฟไหม้
ไฟไหม้แบบนี้แล้วจะไปยังไงอะ
ทำไงอะ เร็วเข้าหนี
ถังดับเพลิง
ถังดับเพลิงอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเอาให้
โอ้โหถังดับเพลิงถังดับเพลิงได้ไหมได้ไหมได้ไหมคนละถังมา
พี่ฝนไปเอาให้ถังดับเพลิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วฉีด
พ่นกันเข้าไป
ฉีดพ่นพ่นเข้าไปเร็วทุกคนทุกคนช่วยกันทุกคนช่วยกัน
ทำไมดับเพลิง ด้วยลูกบอลกลมๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
ช่วยกันอ๋ออ๋อ โอ้ทุกคนช่วยกันเร็ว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 
ลูกบอลดับเพลิงเหรอ
โอ้โอ้ my god โอ้ my god
เรียบร้อยเรียบร้อยในนี้มีไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยค่อยยังชั่วหน่อย
ไม่มี อ้าว คุณลิลลี่หายไปไหนเนี่ย
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยนะเฮ้ยทำไงดีอะพวกเราอะกำลังจะแย่แล้วนะผู้ใหญ่หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เออพี่เอกโดนไฟลวกไปติดนึงด้วย
พี่ฝนก็โดนเหมือนกันทำไงดีอะ
โอ้โห
พวกเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวลุงไม่ได้กินแพนเค้กโอ้ เน่าแล้วป่านนี้
ทำไงดีประตูตรงนี้ออกไปได้ไหม
ทำไงอ่ะ ลองดูสิ
เฮ้ยพวกเราออกไปไม่ได้ประตูล็อก
เอาทำไมล็อกจากข้างนอกอะเนี่ย
โอ้ทำไงดีอ่ะเฮ้ย
พี่ฝนเราไปข้างหลังกันได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนปีนนู้นแล้ว
เพื่อนปีนขึ้นไปตรงนี้ทำไมอ่ะ
เพื่อนปีนไปข้างบนแล้ว เร็วทุกคน
ออกไม่ได้อ่ะ
เร็วทุกคนเราจะต้องออกไปทางนี้แล้วล่ะ
ใช่เหรอ
น่าจะต้องไปทางนี้นะทุกคน เร็ว
เราต้องหาเครื่องมือ
ใช่ต้องหาเครื่องมือแล้วล่ะทำไงดี
เครื่องมือเหรอ
เราจะไปเจอที่ไหนในกล่องเครื่องมือตรงไหนเนี่ย มีไหมอ่ะ
น่าจะไม่มีกล่องเครื่องมือ
มีกล่องเครื่องมือไหมเจอเปล่า
พี่เอกเจอไฟฉายห้าสิบ Robux แล้วก็
เจอตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกเจอค้อน
เจอค้อนเหรอเฮ้ยเร็วพี่เอกเจอแล้วเร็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 ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว พี่เอกเจอค้อนพี่เอกมาแล้ว
พี่เอกปีนเร็ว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  อยู่ไหนเร็วเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน
เรียบร้อยเอาไปทางไหนเนี่ย
Let's go
ไปทางนี้ไปทางนี้
เร็ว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 เฮ้ยพี่เอกข้างไหนอะเขาวงกตเหรอ
นี่ทุบทุบไม่ได้แล้วอ่ะ
ถูกไม่ได้แล้วทางนี้เร็ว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 
ได้แค่ทางโอ้โหมืดตื้อ
โอ้ยมืดมากเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเป็นเขาวงกตอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกลุ่มเด็กๆมากันอย่างนี้แย่แน่เลยอะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ้ พี่เอกจำทางไม่ได้ละ
ต้องรีบหาทางออก
มาทางซ้ายมาทางซ้าย
เฮ้ยเจอแล้วลง
อุ้ย อุ้ยล่นโอ้ เอาทำยังไงเนี่ยเราลงมาติดอยู่ตรงนี้เหรอ
แล้วไปไหนต่ออะ พี่เอก
เอาเราโดนดัก
เราโดนดักทางเหรอ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ไม
เราตกลง่มาในกับดักเวลาจะหมดแล้วด้วย
ไม่ เอ้ยทำไงดีเพื่อนขึ้นไปยังอะ แล้วเราจะทำไงดีอะ
เราปีนกลับขึ้นไปก็ไม่ได้ ปีนไม่ได้พื้นมันลื่น
โอ้ โอ้ยทำไงดี ทำไงอะแล้วพวกเราจะต้องทำยังไงล่ะทีเนี้ยเราโดนดักเอาไว้อะ
ตกกันลงมาเลย
เพื่อนบอกว่าเราจะต้องกระโดดหรอกระโดดยังไงอะเพื่อน
แล้วกระโดดกระโดดให้มันแตกลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
กระโดดเงี้ยเหรอกระโดดกระทืบไปเหรอ
กระโดดอย่างเงี้ยเหรอ
ได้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  ช่วยกัน ช่วยกันเย
เรียบร้อยเอ้เอาเราตกลงมาในครัว
้ เย้ เฮ้ยเราตกลงมาในครัว
เราออกไปได้ต้องออกออกทางนี้ออกนี้
อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ โอ้ยขอยังชั่วหน่อยโอ้ยโอ้ย
ตกลง ตกลงเราไม่ได้ไปไหนเลยอะเนี่ย
เราออกไปไม่ได้ ทำไงดีอะ
อีกไม่นานคุณลิลลี่ต้องกลับเข้ามาช่วยพวกเราแน่มั้ง
โอ้เอ้ยมีหน้าละเด็กคนนี้ถึงได้ร้องไห้
ทำไงดี
ทำไงดีทุกคน
ไม่ร้องธรรมดาตอนนี้นิ่งไปแล้ว
ทำไงดีอะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเด็กอีกคนนึง ทำไมมีเด็กอยู่ทุกที่เลยแล้วเหมือนโดนสตาร์ฟไปด้วย
โอ้มันน่าสงสัยมากเลย
เอ้า มีคนเรียกพี่เอกอ๋อนี่ไงคุณลิลลี่
เอ้าพี่เอก คุณลิลลี่เรียกพี่เอกแล้วนี่
ครับผม อ่าทุกคนมานี่แล้วทุกคน
โอ้ คุณลิลลี่คะเมื่อกี้มันมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะค่ะเลือดเต็มไปหมดเลยอะแล้วเมื่อกี้พวกเราอะโดนจับเข้าไปด้วยอะอืออือดูว่ากลัวมากเลยอะ
คุณลิลลี่บอกว่าเป็นแค่ความฝันนะไม่ใช่มี monster จริงๆหรอก
มันจะฝันอะไรซ้ำๆซ้อนๆแล้วความฝันอันนั้นอะพวกเราเนี่ยไปทำลายอันนี้มาจริงๆแล้วนะเนี่ยดูสิมันเป็นหลักฐานเนี่ยเห็นไหม
เออ อ้าว เขาไปแล้วเขาบอกว่าเขาจะขึ้นไปงีบแล้วว่าพี่ฝน
เอ้า ทำไงดีเอ้า
ตามไปสิ
แล้วทำไงดีอะ monster มันยังอยู่นะ
เขาบอกว่า monster พี่ฝนบอกว่า monster ฆ่าเด็กทุกคนไปแล้วอะ ในนี้ไม่มีอะ monster จับกินไปแล้วอะเนี่ยเห็นนะ
จับใครกินไปอะ
ก็เด็กเด็กที่เหลือไงตอนนี้เหลือแค่พวกเราหกคนเองเนี่ย
จริงเหรอ เออ
ใช่ไหมเหลือหกเจ็ดคนเนี่ยเหลือแค่นั้นเอง
เออ
แก๊งชุดนอนของเราล่มสลายไปแล้ว
แล้วตอนนี้พวกเราจะต้องทำยังไงอะเราจะต้องเปิดประตูออกไปให้ได้นะ
ประตูหลังก็น่าจะยังไปได้นะ
แล้วประตูหน้ามันล็อกเหรอครูลิลลี่ทำไมไม่เปิดประตูล่ะคะ พี่ฝนคิดว่าครูลิลลี่เนี่ยน่าสงสัยที่สุดแล้วล่ะพี่เอกไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ย
อืม เหรอมีคนไปสำรวจมาแล้วบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกประตูประตูตรงการ์เด้นน่ะ
มันมันล็อกไงมันเขาบอกว่าล็อกอ่ะ
มันเปิดเปล่า มันล็อกเหรอ
ประตูการ์เด้นอยู่ตรงนี้นี่
เมื่อกี้เรายังออกไปอยู่ได้เลยนะ
เนี่ยตอนนี้ล็อกแล้วเห็นปะ
ทำไงอะทุบดิเอ้ยเพื่อนมาทุบแล้วเย้
ทำไงเอ้ย เพื่อนถูกแตกโอ้พี่เอกโดนกระจกบาด ทำไงอ่ะ
เราออกมาได้แล้วล่ะ
เฮ้ยออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่เราออกมาได้แล้วเราต้องหาทางหนีแล้วพี่เอก
โอ้ เพื่อนโดนกระจกบาดตาย
พี่เอกมานี่แล้วทางนี้มีอะไรก็ไม่รู้เป็นลูกแอปเปิลน่ะ
เก็บไปกินจะดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มีเป็นแอปเปิลสีแดงอะ
เอาพี่ฝนเอาไปแล้วอะดิ
ทำไงดีอะ
ของพี่เอกไม่ได้แล้วว่ะพี่ฝนเก็บไปแล้วทางนี้มันมีทางออกป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องสำรวจแล้วล่ะมันมีขอนไม้อะ
พี่ฝน อ้าวแย่แล้ว เอาเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่ข้างบนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เอกเจอขอนไม้อีกแล้ว
เออพี่ฝนก็เจอขอนไม้เหมือนกัน
แสดงว่าเราต้องตามขอนไม้ไป
ใช่เราต้องตามขอนไม้ไปแล้วล่ะ
นี่ตรงนี้ก็มีขอนไม้
เราต้องการอาหารด้วยนะ
แล้วก็มีขอนไม้
ถ้าเราไม่มีอาหารเนี่ยเราจะตายแน่นอนเลยอะ
นี่เป็นฮันเซลกับเกเทลหรือไงเนี่ย
เฮ้ยนั่นอะไรอะพี่เอก
มีบ้านอยู่ข้างๆด้วยพี่ฝนมีขอนไม้ตรงนี้
เราต้องตามเข้าไปแล้วล่ะเอ้าอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ พี่ฝนเจอแอปเปิลเหรอแล้วพี่ฝนกินไปแล้วยัง
ใช่ พี่ฝนยังไม่ได้กินนะดิพี่ฝนไปเจอแอปเปิลมาเมื่อกี้แต่ยังไม่ได้กิน
อ้าว นี่ไงพี่ฝนแบ่งมาให้แล้วเนี่ยแบ่งให้ทุกคนกินคนละคำ
เอาได้แล้ว โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้พี่เอกอยู่หน้าบ้านน่ะ
เราต้องกินข้าวบ้างแล้วล่ะเปียกอยู่หน้าบ้านแล้วเหรอเอ้ย
เออมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
โอ้โห ทำไงดีอะ เปิดไม่ได้อะ
มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็วเข้า จอร์จนายหิวหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันแบ่งแอปเปิลให้นายกินอ่ะได้กินหรือยังได้กินแล้วพี่หวานตอนนี้เราต้องเข้าไปในบ้านก่อนนะถ้าเราไม่เข้าไปในบ้านแล้วก็ไอตัวนั้นมันอาจจะตามเรามาก็ได้นะ
ใช่มันมืดแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่จอร์จทำไงดีอ่ะพี่เอกพี่ฝนคิดว่า
อ้อ
อ้า
อ้าวเราตายกันหมดเลย เราโดนหลอกให้กินแอปเปิลพิษ
ไม่
แล้วเราก็ตาย โอ้ อ้าวเรากลับมาอยู่ตรงนี้กันแล้ว พี่ฝนอยู่ตรงไหน
อยู่นี่วิ่งตามอยู่เนี่ย โอ้ยพี่เอกทำไงดีอ่ะพวกเราไม่รอดอ่ะ
โอ
โอ้้ไม่น่าเลยอ่ะแอปเปิลน่ะโถเอ้ยเรากลายเป็นในนี้ไปแล้วอ่ะสโนไวท์อ่ะกินแอปเปิลแล้วตายอ่ะดูดิ
ตายเฉยเลยอ่ะ
เออเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกกับแก๊งชุดนอนสีชมพู
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า